ดูภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปติดตามโครงการขุดลอกคลองเพื่อรับมือกับอุทกภัยภาคเหนือและก็การดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำท่วมนะคะนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ว่าน้ำเนี่ยมันไม่รอเราแล้วก็ยังแจงดราม่าด้วยว่านายกมาอยู่แต่ที่เหนือทำไมไม่ลงใต้ไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะไปดูภารกิจวันนี้กันหน่อยค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะวันนี้ลงพื้นที่ไปติดตามแผนการขุดลอกแม่น้ำเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยในตำบลเวียงพานคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปรับฟังสรุปมาตรการเตือนภัยน้ำหลากและแนวทางป้องกันลดผลกระทบจากอุทกภัยดินโคลนถล่มลุ่มน้ำสายด้วยรวมถึงงานที่ไปขุดลอกตะกอนท้องน้ำและสร้างแนวป้องกันชั่วคราวซึ่งบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครัวเรือนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนายกกำชับนะคะว่าขอให้เร่งดำเนินการให้รวดเร็วเพราะว่าน้ำไม่รอเราหากน้ำและดินมาอีกระลอกจะไม่ไหวอยากให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเดือนพฤษภาคมปีหน้าค่ะ
จากนั้นนายกได้ทักทายประชาชนที่ไปรอให้กำลังใจนะคะ ที่นี่คือตลาดสายลมจอยค่ะ และเปิดงานปันฟื้นคืนสุขเมืองล้านนา ชวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติให้มาเที่ยวภาคเหนือ เพราะตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ อยากให้มาจับจ่ายใช้สอยกันกระตุ้นเศรษฐกิจภาคเหนือ โดยเฉพาะการค้าบริเวณด่านแม่สายทำให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง วันนี้นายกบอกว่ามาช่วยกันดูแลประชาชนหลังจากเกิดอุทกภัยดินโคลนถล่มการฟื้นฟูก็ต้องใช้เวลาแล้วก็กลับมาได้ยากนะคะ บอกว่ามาตรการซอฟท์โลนมีความจำเป็นมาก เพราะว่าจะช่วยให้ประชาชนกลับมายืนได้ หลังจากที่ธุรกิจเนี่ยเสียหายไปหมด
ค่ะและหลังจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีไปที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จี เอ็ม เอส อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อมอบบัตรประจำตัวประชาชนให้กับตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์สิบรายโดยมีผู้แทนสหประชาชาติทั้ง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ องค์กรยูนิเซฟเข้าร่วมด้วยค่ะโดยท่านนายกได้เปลี่ยนมาสวมเสื้อที่กลุ่มชาติพันธุ์นำมามอบให้เมื่อตะกี้นี้จะเห็นว่าใส่สีฟ้านะคะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนมาใส่สีดำแดงและยังบอกว่าตัวเองรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมามอบสัญชาติไทยและมั่นใจว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พี่น้องรอมานานต่อจากนี้ก็จะได้รับการดูแลทั้งเรื่องของสาธารณสุขและเรื่องต่างๆเวลาเกิดปัญหาสามารถพึ่งพารัฐบาลได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ทีนี้นักข่าวก็ถามด้วยนะคะ ดราม่าในโลกโซเชียลที่บอกว่านายกละเลยน้ำท่วมชายแดนภาคใต้นะคะ นายกตกใจเลยแล้วก็บอกด้วยว่าคือเรามีรัฐมนตรีและรองนายกที่แต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบมากมายก็แบ่งงานกันทำนะคะ น้ำท่วมภาคใต้เนี่ยขอบอกเลยว่ารัฐบาลช่วยเหลือเร็วมาก ขอให้เปิดใจเรื่องนี้อย่าคิดว่านายกเป็นคนเหนือ ชี้แจงว่าตัวท่านแต่งงานกับคนใต้ค่ะ คนที่ทำงานด้วยกันหลายคนก็เป็นคนใต้ คือทุกคนไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนเป็นคนไทยหมด วันนี้อยากบอกว่าขอเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศก็ต้องรักษาคำสัญญานั้นค่ะ
สามีเป็นคนใต้ นะคะ บ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ คือไม่ใช่นะคะ เพราะว่า วันที่เกิดเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยทั้งทั้งทั้งรองนายกอนุทินรองนายกภูมิธรรมทุกท่านลงพื้นที่ไปเอ่อเขาเรียกอะไร แจกจ่ายงานทั้งหมดประสานทั้งหมด ทันทีตั้งแต่กลางคืนเราไลน์คุยกันเราโทรคุยกันตั้งแต่กลางคืนที่เกิดเหตุนะคะทำทุกอย่าง plan อันนี้ที่จะมาเนี่ยถูกวางไว้เป็นเดือนสื่อมวลชนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายมามาเพื่อจะฟื้นฟูว่าภาคเหนือ เราพร้อมแล้วนะที่จะกลับไปท่องเที่ยว อันนี้คือแผนทั้งหมดนะคะจนมาถึงเชียงรายเองเพื่อให้เห็นว่า เที่ยวเชียงใหม่เสร็จมาเที่ยวเชียงรายได้นะ อันนี้คือฟื้นฟู เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ก็ต้องมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีรัฐมนตรีอีกหลายคนมาก รองนายกอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราส่งไปช่วยเหลือทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าถ้า จังหวัดนี้คนนี้ไม่ไปแปลว่าไม่สนใจโอ้อันนั้นไม่ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่เลย แล้วก็แต่ละท่านเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากมาย เพราะฉะนั้นเราเราเราต้องแบ่งงานกันทำ ไม่สามารถว่าถ้าสมมติมันเกิดทั้งเอ่อทั้งประเทศเนี่ย ตัวดิฉันต้องต้องไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะในทุกโอกาสอย่างเงี้ยมันก็จะยาก แต่ว่าเราไม่ละเลยเราทันทีเนี่ยรองนายกต้องไป ต้องมีคนไปต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบ ต้องมีเครื่องมือ ซึ่งอย่างอย่างตอนของ เอ่อภาคใต้เนี่ยขอขอพูดเลยว่ารัฐบาลขยับได้เร็วมากนะคะ ความช่วยเหลือไปถึงได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นก็ขอให้เอ่อเปิดใจในเรื่องนี้นะคะ อย่าคิดว่าอ๋อ
นี่ค่ะขอให้เปิดใจอย่าคิดว่าดิฉันเป็นคนเหนือแต่งงานกับคนใต้ก็รักคนใต้เหมือนกันนะคะที่ทำงานคนที่ทำงานด้วยกันหลายปีก็เป็นคนใต้
ค่ะ ใช่ แล้วบอกขอเป็นนายกของคนไทยนะนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นคำยืนยันจากนายกนะคะ วันนี้ในการลงพื้นที่นักข่าวก็เลยถามประเด็นดราม่านี้เลยนะคะ
ค่ะ